หลงไม่รอด เทง โอ้ยเทงรวยช่วยกูทีเทงโอ้ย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 
โอ้กูแกตอนนั้นนะก็มันเราวิ่งแขตาย
เทง
อืม
เฮ้ยห้ามกูไปดีเลย
ห้ามไปน้อย
ห้ามไปโรงพยาบาลไม่ก็ได้ อาณาบ้านก็ได้เทงโว้ยโว้ยโว้ย ห้ามกูไปดีเลย
มามาอย่าแบบกูแล้วเลยขาดปลาจริงแพ้แล้วไม่รู้จักเจ็บตัวมามามา
ยายชราพำนักขณะนี้รอบักรัง สุริยารีบเดินทาง ขณะนี้จากแค่ จากหมู่บ้านมุงหลัดขณะนี้ตัดพนาเมื่อยามเที่ยงกว่ากว่า
พี่น้องครับ ฉากนี้ผมอยากนำพาสายตาท่านผู้ชม กลับมาที่ ตำหนัก ของเจ้าชายสุริยาอีกครั้งครับ ตรงนี้คือนครโพพิสาร สมมุติจอผ้าขาวผืนนี้ว่าเป็นตำหนักหลังหนึ่ง ตอนนี้เจ้าชายสุริยา เตรียมเนื้อเตรียมตัวเดินทางไปศึกษาวิชาธรรมะกับพระอาจารย์โทรี่ หลังจากตื่นบรรทมครับ ล้างหน้าล้างตาเป็นที่เรียบร้อย ก็สังเกตเห็นนายพลทหารคนสนิท วิ่งขึ้นมาหาอย่างหน้าตาแตกตื่นพี่น้องครับเขาวิ่งขึ้นมาแล้ว ถวายบังคมพระเจ้าค่ะเจ้าชายชิบหายมัวตัวชิบหายมัดแล้วโลกกังมัดแล้วไล่ตัวชิบหายมัดเราก็ไม่รู้จำพื้นกันนี้แล้วตอนนี้น่ารักจะวังไอ้ชิบหายมัวตัวกันไม่ไม่รู้จำพื้นแล้วอะไรอ่ะ ใจเย็นๆสิ มีเรื่องอะไรอ่ะ
เดี๋ยวเล่าให้ฟังเล่าให้ฟัง
พอเห็นเซโนโยยา ขณะนี้มาทาง เออ เห็นเซโนโยธาคานานี้ขึ้นมาครับ อยากจะทราบถึงข้อความ เจ้าใจร้องตามหา เรื่องอะไรพูดในภาคง่ายมา แจ้งกิจจาบอกกล่าว ให้เรานี้ได้เข้าใจ
มีเรื่องอะไรนายพูน ดูหน้าตาเร่งรีบแตกตื่นมาเชียว เกิดอะไรขึ้นนายพูนบอกฉันสิชิบไม่มันแล้วร้องเออว่ามัวตัวขั้วตอกชิบไม่มันแล้วเฮ้อเจ้าเตือนกันเม็ดนี่ทำไมอ่ะเกิดเรื่องอะไรอ่ะชิบไม่มันแล้วเนื่องจากว่าตอนนี้มีผู้ชายคนหนึ่งหน้าตาเหมือนองค์ชายสุริยาปอกปอกเหมือนกันเลยเหมือนฟ้าเฟสเลยนี่ เหมือนเม็ดทางหน้าตาสัดส่วนรูปร่างส่วนสูงสีผิวเหมือนเม็ดทางหน้าตาแขนขาเหมือนยันตีน เหมือนทุกอย่างเหมือนทุกอย่างมันมาจากหมู่บ้านถุงสะเม็ดครับมันชื่ออะไรอ่ะผมข้อเล่บัตรประชาชนมันชื่อไอ้ไรเร็วนายพารา นามสกุลเสตามนอายุช่องเม็ดกว่ากินแกปวดอะไรอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะไม่เดี๋ยวกู มัวเม็ด เหยียดแม่ปกควันควันกันแล้วแคบแคบกันแล้วมัวเม็ดเลย ให้กล่าวกล่าวม่อมนี่ยายทำไมได้แคบแคบพอทำไรแคบแคบแล้วผมมัวเม็ดนี่ เป็นเช่นนั้นครับ อันที่ก้อนตีงแล้วอนุวัดที่ภูเก็ตวันก้อน วัดที่ภูเก็ตพระเจ้าขาเขาจัดงานปิดทองคว้างลูกนิมิตเขาเชิญกล่าวกระหม่อมไปเป็นโฆษกพิธีกรชิบหายทางวัดทีหนึ่งแล้วทำไมอ่ะ คือวันนั้นเขามีงานปิดทองฝังลูกนิมิตแล้วที่วัดนั้นจึงเขาเชิญเกล้ากระหม่อมเลยไปเป็นพิธีกร ไอเรางานบุญงานบวชนี่ พอจับไม่ได้กันแล่งเลยงานปิดทองฝังลูกนิมิตพูดว่าไงอ่ะสวัสดีพี่น้องหญิงชายวันนี้ครับวันนี้วันนี้ วันนี้เป็นวันดีงานปิดทองฝังลูกนิมิตเชิญครับเชิญปิดทองฝังลูกนิมิต ปิดทองฝังลูกนิมิตและท่านจะได้บุญได้กุศลเกิดชาติหน้ารอรอรวยรวยสวยสวยขาวขาวเชิญครับ ธูปเทียนมีท่านทอนอยู่แล้วยี่สิบบาทยี่สิบบาทความจริงค่ายนี้ แต่ข้องวัดเขาอาทอนเพนแล้ว เพราะเป็นเช่นนั้นพระเจ้าขาเชิญครับเชิญปิดทองฝังลูกมิตรปิดทองฝังลูกนิมิตและท่านจะได้บุญได้กุศล ในขณะที่ผมกำลังประกาศอยู่ในขณะนั้นมันมีรถอีกคันหนึ่งเป็นรถพ่วงข้างแล้วติดเครื่องเสียงแล้วติดลำโพงเรียบร้อยแล้วมันมาจอดตรงข้ามกับที่เกล้ากระหม่อมยืนแรงนั่นแหละมาจอดตรงข้ามกับที่นายพูนพูดพระเจ้าขาแล้วมันแล่งใส่ไม้แล้วมันแล่งใส่เครื่องเสียงมาเลยพูดว่าไงอ่ะ
ลูกชิ้นรสชาติอร่อย ไม้ละสิบบาทสิบบาทเชิญนะคะ
รถขายลูกชิ้นพระเจ้าขามาจอดตรงข้ามผม
เชิญนะคะลูกชิ้นรสชาติอร่อยไม้ละสิบบาทสิบบาทน้ำจิ้มรสเด็ดท่านเดินผ่านซื้อไปฝากลูกฝากหลานเชิญค่ะเชิญค่ะเชิญค่ะ
แต่มันแล่งปลอบเรามาพรื้มไอ้นี่มันแล่งใส่ลำโพงใส่เครื่องเสียงแล้วจ่อมาที่เราได้ผมพอได้ยินร้านลูกชิ้นนั้นอย่าไปผมมัวเลยทำไมอ่ะผมแล่งทันทีพอได้ยินร้านลูกชิ้นผมว่าเชิญครับเชิญครับปิดทองขวางลูกชิ้นปิดทองขวางลูกชิ้นและท่านจะได้บุญได้กุศลน้ำจิ้มรสเด็ดมีท่านทอนอยู่แล้วยี่สิบบาทยี่สิบบาทอีทานูผลผมแลกวันนั้นมันก็มัวกันมันแลกทันที
ลูกนิมิตรสชาติอร่อยไม้ละสิบบาทสิบบาทเชิญนะคะธูปเทียนรสเด็ด
ว่าชิบหายแม่นเลยเพราะเป็นเช่นนั้นพระเจ้าขาว่ามัวเม็ดไม่ดีจำปลื้อเออนี่นายพูนพระเจ้าขาไปนำตัวผู้ชายคนนั้นขึ้นมาสิผู้ชายคนไหนที่นายพูนบอกว่าหน้าตาเหมือนเราน่ะไปนำตัวฉันมาดูสิว่าไอ้คนนั้นมันหน้าตาเหมือนเราขนาดไหนเดี๋ยวกาวกระหม่อมไปนำตัวมาให้รอดที่ตรงนี้รีบไปนำตัวฉันอยากเห็นหน้ามันว่ามันหน้าตาเหมือนฉันขนาดไหนเหมือนที่นายพูนบอกหรือเปล่าว่ามัวเม็ดเดี๋ยวผมไปนำพามาหน้าตาเหมือนเรามากเหมือนเติ้นเหมือนจุดระเบียบนิ้วส่วนสูงสี่ผิวแต่เติ้นแล้วเองแต่ตัวเดียวหน้าตาเหมือนปอกไปนำมารอสักเดียวรอสักเดียวมานี่แมวมามึงหน้าตาเหมือนเจ้าใจ
กูไม่อยากกูไม่โกงแวว
ไม่มึงอะไรมานี่
เดี๋ยวไปอ่ะ
มามาเอาไปเอาไปเอาไปเฮ้ยหน้าตามันเหมือนกูตรงไหนอ่ะไอ้นี่ละที่หน้าตาเหมือนเราน่ะเหมือนปอกปอกเลยนี่ไอ้ตัวนี้แหละไม่ผิดคนใครเนี่ยชื่ออะไรอ่ะ
จ้าคิดชี้คิดชี้อยากกินน้ำถม
เออ
จ้าวงตูวงตูอยู่ไหนอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลอยู่รวมใจจ้างยา
ใครวะ
ส่งยังแบดแท้ยังบอยเจอไม่อินกับผู้ชายแบดบอยแบดบอยแบด
เอาชิบหายแล้วกูมันไม่รู้ผ้ามาเคยชุ่มมันเด็กขานุนแล้วชื่ออะไรเนี่ย
ชื่อแต๊ดครับ
ชื่ออะไรนะ
ทำชื่อจริงว่าทำชื่อเล่น
มีชื่อจริงชื่อเล่นด้วย
อันนี้
เติ้นถามชื่อจริงว่าเติ้นถามชื่อ
ชื่อเล่นนะ
ชื่อเล่นชื่ออะไร
ชื่อเล่นชื่อเต็ด
แล้วชื่อจริงอ่ะ
ก็ชื่อเต็ดนะ
โอ้ ไรแบบนี้หันหน้ามาแล้วที่มึงคอยนี้
<laughs>
โอ้เก็บแบบนี้เบื่อไอ้แต๊ด เบื่อเด็กขารุ่นอยู่ในวังเบื่อกันแล้วผมเหลือแต่ ไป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 
เดี๋ยวอ่ะแกไป ไหนไหนมาเวลเล่นถ่ายปะหน้ากันก่อนว่า
ทำไมไรวะ
ว่าเล่นถ่ายปะหน้ากันก่อน
เล่นถ่ายปะหน้าไร
เล่นถ่ายปะหน้าเดินกับวาวช่องคนวาวมาเล่นถ่ายปะหน้ากัน
เล่นถ่ายปะหน้า
อันนี้
ถ้าปะนั้นจัดมามึงอีถ่ายปะหน้าไรถ่ายมาเลย
กูจะถามว่าจังหวัดไหนในภาคใต้ที่เวลาเข้าห้องน้ำแล้วเพื่อนขี้ด่าตามหลัง
จังหวัดไหนของภาคใต้เข้าห้องน้ำแล้วเพื่อนขี้ด่าตามหลัง จังหวัดอะไรวะ จังหวัดภูเก็ต
ปิด
จังหวัดพังงา
ปิด
จังหวัดนคร
ปิด
เร็วจังหวัดอะไรที่เข้าห้องน้ำแล้วเพื่อนขี้ด่าตามหลัง
จังหวัดสุราษฎร์
จังหวัดสุราษฎร์ แล้วเข้าห้องน้ำแล้วเพื่อนด่าตามหลังเพื่อจังหวัดสุราษฎร์
เวลาเข้าห้องน้ำเจ็ดเพื่อนขี้ด่าสุราษฎร์มั่งก็สุราษฎร์มั่งได้ยังไงเวลาเข้าห้องน้ำเด็ดสุราษฎร์มั่งตา
อ๋อ ไอ้ไรเหมือจริงขนาดคารุนี้
ส่งยางแบนเล็กตาซอย
เปลี่ยนได้แล้ว ผมไม่ไปกูเลยไปไปไป
ไปมาไปเร็วเร็วมาเร็ว ขอตังค์อีกนิดดิ
โอ้ไม่มี เอามาแต่ไหนเนาะไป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 
เร็วอ่ะจากแคบ
ไม่ไปโรงเรียนเนอะดอกยาว
ฮะ
ขึ้นโรงเรียนชั้นไหนแล้วนี่มึง ขึ้นโรงเรียนชั้นไหนแล้ว
ชั้นบน
อ๋อไม่ใช่กูถามว่าโรงเรียนขึ้นชั้นไหนแล้วปหนึ่งปสอง
เรียนได้ปหนึ่งครึ่งวันนี่
เรียนจบชั้นไหนก็
ปหนึ่งครึ่งวัน
เห็นใจที่เรียนจบปหนึ่งครึ่งวัน
ครูตบไปกวกจากวงเวียนบน
โอ้ เรียนพลื้นที่ครูตอบมาแล้ว
บอบอรี่ว่านั้นครูสอนจะสอนวิชาคณิตควัก
วิชาไรก็ว่า
วิชาคณิตควัก
วิชาคณิตศาสตร์
เจอครูสอนวิชาคณิตศาสตร์ถึงนี้ครูข้าวจ้าในวงเวียนนั้นถึงเราว่าหนังหนังเรียนอยู่กับเพื่อนถึงครูเดินเข้ามาถึงครูตามนักเรียนเว้ย
ถามว่าเปลือ
นักเรียนคะ วันนี้ครูจะมาสอนนักเรียนวิชาคณิตศาสตร์นะคะ แต่ว่าวิชาคณิตศาสตร์ของครูมันยากมากเลยนะคะนักเรียนเพราะฉะนั้นนักเรียนคนไหนรู้ตัวเองว่าตัวเองโง่กรุณาลุกขึ้นยืนค่ะ
ครูเล่งพนันเลย
กูกูแว่งมานั้นเว้ย กูหันแหล่ใจแหล่ว่าไม่มีใครลุกขึ้นยืนสักคนนึงกูตัดสินใจลุกขึ้นยืนหนังควบ
โอ้
มึงลุกขึ้นยืนเองเลยเจ้าพอกูลุกขึ้นยืนกูทำนั่นที่เว้ย ถามว่าเพื่อเด็กชายแตดลุกขึ้นยืนทำไมขาเธอโง่วะถึงมึงว่าเพื่อกูครับที่ผมยืนไม่ได้แปลว่าผมโง่ครับที่ผมยืนคือผมยืนโง่เป็นเพื่อนครูครับอ๋อ จัดเหรอจ้า โดดีดงอวงตอกวงดง ปูนบังควายเดือนเจ็ดกลับบ้านเรามาก็ต้องถูกไอ้ จัดอุบาท พี่จริงพี่แอมเหรอนี่ ไปไปไปแล้วมาแวว นี่แล้ว นี่เรียนจบปหนึ่งครึ่งวันวับ เรียนจบโรงเรียนไหนนี่โรงเรียนภูเก็ตวิทยาเออ ภูเก็ตวิทยาเจอเฮ้ อยู่โรงเรียนครูสอนนะนะครูสอนเราการบ้านเราชอบได้ที่หนึ่งแบบนะวะ นี่ตอนอยู่โรงเรียนได้เกรดเท่านั้น ได้เกรดสี่จุดคูณคูณวะ ได้เกรดสี่นู่เจอ เอียเก่งจานกันเรียนได้เกรดสี่มันต้องเกียรตินิยมแหละ อยู่โรงเรียนได้เกรดเฉลี่ยเท่าไหร่นะ สี่จุดศูนย์ศูนย์ ของมึงคนเดียวรวมกับเพื่อนอีกสามคนอ้อ มันได้หนึ่งกันแล้วผมเรือจริงเรือเท่านี้เว่าชัดขาดทุนจริงไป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 ไม่ไปกันแล้ว อยู่กันก็ได้แค่ไปนะ นี่ทำได้ตอบได้เพนได้ไป วิชาภาษาอังกฤษได้ไหมมึงสบายมากเดินอยากทำกับนายทำเออวิชาภาษาอังกฤษวอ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 แว่งได้เป็น นั่นเจอเฮ้ ในลองแรกที่ถ้าพนั้น ทดสอบวิชาภาษาอังกฤษ ภาษาอังกฤษคำว่าสวัสดี Hello ภาษาอังกฤษคำว่าสวัสดี Hello ลูกม่วง Mango โอ้โหรอยเวอร์เสาขาวขาวที่ข้างหนนหลักกิโลโอ้ มาท่านจริง รถยนต์โตโย ร้อยหนุ่มมาท่านสถานที่ที่โกออดพาเมียน้อยไปนอนบังกะโลไอ้ แม่มเจใต้สัตว์ต่อเดียว ผมเหลือจริง ไปแล้วไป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 อะไรข้อตังอีกที่พี่วง ข้อตังอีกไหมไม่ไม่เอาไปทำอะไรชื่อน้ำทอมไหมอ้อ แม่มเด็กตัวเท่านี้ฮัดกินน้ำทอมนะไม่ใช่ฮัดแต่กูจับแล้วเออไปไปไปแม่มกูชัดตายองบอกเราบ้าอะไรอะไรพูดไปนำตัวมันขึ้นมาก็โดนก็โดนไอ้พิษตัวจริงๆก็โดนไปนำมารอบนี้ไม่มีพลาดไปนำขึ้นมาพระเจ้าขารอแป๊บเดียวรอแป๊บเดียว
ขณะนี้ประจำและคอยนำพา นำสุริยาเข้าไปหาเจ้าควาในทันที ถึงเจ้าควา แล้วกราบบาท
เฮ้ย เออจริงๆด้วย มันเป็นเรื่องที่แปลกจริงๆอะนายพูนผู้ชายคนนี้หน้าตาเหมือนเรามากว่าเหมือนกันปอกๆไม่มีเป็ดนี่
ให้เล่หน้าเล่ตาเล่สีผิวส่วนสูงว่าเหมือนกันเม็ดจัดหน้าใครกันจริงช่องคนนี้แยกไม่ออกเลยว่าใครเป็นใคร เออนี่แหละเจ้าชายแล้วเล่เจ้าชายแล้วหันมาเล่มัน พอเล่มันแล้วหันลบมาเล่มึงอะไรเอาโตโตโตที่ไม่แล้วกู ใช่หันเลยบอกเลยว่ามั่วมั่วแล้วมั่วเม็ดนี่ ให้ก็โตนกลางกระหม่อมไม่ได้ตั้งใจ
ไปนั่งไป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  เออผู้ชายคนนี้หน้าตาเหมือนเรามากจริงๆอ่ะ สวัสดีนะนาย
เออจะไหว้บังคมพระเจ้าขา
นี่มาจากไหนอ่ะ
เกล้ากระหม่อมมาจากหมู่บ้านตุงสะเม็ด อ๋อ ชื่อไรนี่มึง ผมชื่อสุริยาอ๋อสุริยามาจากหมู่บ้านตุงสะเม็ดกาเท้ากับสุริยาเม็ดใช่ไหม แน่นอนที่สุดมันต้องสุริยาเม็ด
ไอ้คูณออกไป น่ารำคาญชิบหาย
ไอ้เหี้ยหยิกเลยนะ มันพอได้เล่นแล้วมาเขาหยิกใช่ไหม เราเหมือนคันเบ็ดนั่นแหละพอตกปลาได้แล้วก็ซัดใช่ไหมว่าทำไรเบ็ด ไปว่าอย่ายุ่ยยุ่ยนี่ทำไร
เออนี่ชื่อสุริยาเหรอ
พระเจ้าค่ะ
แปลกมาก ชื่อเราเหมือนกันหน้าตาเราก็เหมือนกันน่ะ สุริยามาจากหมู่บ้านทุ่งเสม็ดเหรอ
พระเจ้าค่ะนี่กล่าวกระหม่อมมาเที่ยวนี่ตั้งใจมาหางานทำในเมืองมาเล่ตึกในเมือง ถือว่าในเมืองนี่มาท่านมีตึกราบ้านจงมีฝรั่งมังขานักท่องเที่ยวหน้าเที่ยวนุกอีตายในเมืองนี่บ้านผมมันจะมีบ้านผมยังแต่ตองยังแต่ควาย ยังแต่ตุงนาอะไรแบบนั้นในบ้านเราอยู่ในเมืองนี่ แต่ว่าเที่ยวบ้านบ้านเราจะไปแลกนะ
สนุกจริงๆไอชีวิตคนบ้านนอก จะไปไหนก็ไปได้แบบอิสระ มันไม่เหมือนกับเราอะเราจะไปไหนสักครั้งหนึ่งต้องมีการโฆษณาประชาสัมพันธ์ จะไปไหนสักครั้งหนึ่งจะต้องมีการประกาศอย่างเป็นทางการมีทหารองครักษ์ติดตามน่ารำคาญน่าเบื่อ แต่ดูเหมือนนายสุริยาคนนี้จะไปไหนก็ไปได้แบบธรรมชาติ เพราะเขาเป็นเพียงแค่คนจน แต่ว่านายสุริยาคนนี้หน้าตาเหมือนเรารูปร่างก็เหมือนเรา นึกอะไรสนุกสนุกออกซะแล้วสิเออนี่สุริยาเอ้ย
ว่าปลื้อพระเจ้าค่ะ
ในฐานะที่เราหน้าตาเหมือนกันชื่อก็เหมือนกัน เรามาจับมือเป็นเพื่อนกันดีมาก
โอ้ไม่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 อาจเอือไม่อาจโนโนโนพลอมเพลม
ทำไม เกล้ากระหม่อมไม่อาจเอื้อมที่จะไป ไต่สูงไปเป็นเพื่อนกับพระองค์เกล้ากระหม่อมเพียงลูกคนจนปะโถเอ้ยอย่าคิดอะไรแบบนั้นสิ เดี๋ยวนี้สิทธิมันเท่าเทียมกันหมดเข้าใจไหมไม่ต้องไปคิดเรื่องนั้น เราหน้าตาก็เหมือนกันชื่อก็เหมือนกันเราให้เกียรติ จับมือยื่นมือมาเป็นเพื่อนกัน จับมือสิ แต่เกล้ากระหม่อมไม่อาจเหมือนโถยยื่นมือมานี่มาเราจับมือเป็นเพื่อนกัน ต่อไปนี้เราเป็นเพื่อนกันนะเพื่อนนะ ต่อไปนี้เราเป็นเพื่อนเอ่อพระเจ้าขาอย่าพูดคำนั้นพูดให้เหมือนเพื่อนปกติ พูดให้เหมือนเพื่อนเลย ต่อไปนี้เราเป็นเพื่อนกันนะพระเจ้าขาอย่าพูดคำนั้น พูดให้เหมือนเพื่อนกัน ต่อไปนี้เราเป็นเพื่อนกันนะ เออไอ้เพื่อนเออนั่นแหละอย่าแม่มชาบตายคู เล่นกับลูกเจ้าเมืองปณิสามติดร่าง เอาหันมานี่สิ ทีนี้ในฐานะที่เราเป็นเพื่อนกันแล้วฉันอยากจะขออะไรจากเพื่อนซะหน่อยกูว่าแล้ว กันข้อกูอยู่ปะเหนียวจำไม่รู้ข้ออะไรสักสิ่งอันกูว่าคนลาวนกลงว่าจุกกันของกูตัว ปลากัดอันแกต้องข้อใช่ไหม เอาหันมานี่สิ พระองค์นี่ข้ออะไรกล่าวกระหม่อมไม่มีอะไรเลย ของถ้าแกไม่มีฉันไม่